วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เวลามาเที่ยวเมืองไทย โดยเฉพาะมาเที่ยวทะเล นี่คือกิจกรรมที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือการล่องเรือแบบสุดแสนจะโรแมนติก แล้วก็แบบดูสิ ต่างชาติเนี่ยชอบมากๆเลย ที่จะแบบมาขอแต่งงานกัน คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ โอ้ใช่ค่ะ แน่นอน <laughs> และเขาก็กอดกัน เห็นแล้วเราก็มีความสุข แต่แอบอิจฉานิดๆนะ อยากจะไปมีบรรยากาศและโมเมนต์ช่วงแบบนั้นบ้างจังเลย แต่คงจะสายเกินไปเราคงจะไม่ทันแล้วล่ะโอ้เดี๋ยวรีบหาเรือตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ดูสิ มีตั้งหลายคนแน่ที่นิยมแบบมากันเป็นคู่ๆเลยนะ คู่รักต่างชาตินิยมมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากๆเลย เพราะว่าทะเลไทยนี่สวยงามมากๆ โดยบรรยากาศที่นำมาฝากให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศนั่งเรือแบบ one day trip สุดแสนสวีทหวานที่เกาะพีพีค่ะ มีชาวต่างชาติมากมายหลายคู่เลยนะ ที่แห่กันมาขอแต่งงานที่นี่ และโดยเฉพาะเดือนหน้าเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปอคิดถึงวันวาเลนไทน์แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาชนะอยู่ไหน ขอภาชนะหน่อย เอามาซับน้ำลาย อุ๊ย ไม่ใช่ เอามาซับน้ำตา คือช่วงโรแมนติกที่สุดก็จะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์ แล้วคนก็จะแห่จองเรือเป็นแบบ one day trip กันเพียบเลย ดูแต่ละคนสิเขามีความสุขกันมากๆเลยนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้จองกันแบบว่ามาเป็นคู่นะ เรียกว่าพาเพื่อนๆมากันแบบหลายคน แล้วก็แบบว้าว มันจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็มีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจองกันมาแบบเป็นคู่ๆเลย รู้สินะว่าจองกันมาเป็นคู่ แล้วจะมาทำอะไรสวีทหวานกันบ้างในเมืองไทย ซึ่งเกาะพีพีนะเป็นเกาะที่ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับคนไทยถามจริงๆ เธอเคยไปหรือยัง <laughs> ส่วนตัวแอดมินเองยังไม่เคยไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะชวนใครไปนั่งเรือ พร้อมกับไปรับชมบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกแบบนี้ เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนเขาจังเลยอะไม่ได้มีแค่คู่ชายหญิงเท่านั้นนะคะ คู่เพื่อนรักที่แบบว่าอยากจะมาขอแต่งงานกัน ก็มาที่นี่เลยที่พีพีเนี่ยเป็นสถานที่ที่เรียกว่าได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยค่ะ มีชาวต่างชาติหลายคนเลยนะมาร่วมคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าฉันอยากจะรู้จังเลยว่าถ้าเกิดว่ามาทริปแบบเนี้ยที่ได้ล่องเรือฉันต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆตรงนี้จะมีหลายราคามากเลยนะคะ แล้วก็มีทัวร์ของหลายที่ด้วยค่ะ โดยทางด้านผู้ให้บริการนะได้ประกาศออกมาเลยบอกว่าช่วงที่น้ำจะใสแบบใสสุดๆแบบกิ้งเลยนะ คือช่วงเดือนตั้งแต่ตุลาคมจนถึงเดือนเมษายนของทุกปี เพราะฉะนั้นใครมี plan ที่จะแบบว่าไปขอแต่งงานความรักไปเฉลิมฉลองกัน อย่าลืมเลยค่ะ ที่เกาะพีพีจะเป็นช่วงเดือนตุลาถึงเมษาเท่านั้น ลูปัสบอกว่าฉันเคยไปที่นั่นมาแล้วถึง2ครั้ง สวยมากๆและน้ำใสมากจริงๆพอลลี่บอกว่า ว้าว สวยมากเลยอะแต่ว่าฉันยังไม่มีแฟนเนี่ยสิ เดี๋ยวฉันขอเวลาไปหาแฟนก่อนนะ และจะรีบไปก่อนเดือนเมษายนบรีฟบอกว่าฉันอยากจะรู้จริงๆว่าถ้าเกิดนั่งเครื่องบินเนี่ยจะต้องไปลงที่ไหนหรอ ซึ่งที่นี่นาสามารถนั่งเครื่องบินมาลงได้ทั้งกระบี่แล้วก็ภูเก็ตเลยค่ะ เพราะว่าจะมีทัวร์เนี่ยไปรอรับถึงที่โรงแรมเลย แต่ว่าก็แล้วแต่สถานที่แล้วก็แล้วแต่บริษัททัวร์ด้วยนะคะรีบี้บอกว่า อุ๊ย ฉันเคยไปมาแล้วแต่ขอบอกนะ จะให้ไปซ้ำอีกกี่ครั้ง ฉันก็คงจะไม่รู้สึกเบื่อหรอก เพราะว่าที่เนี่ยสวยงามมากๆ และขอบอกเลยนะ ว่าสามารถลงเล่นน้ำดำน้ำได้เลย โอ้โห คือสวยงามมากๆ น้ำทะเลเนี่ยสีเหมือนกับมรกตเลยนะลองชี่บอกว่า โอ้โห บรรยากาศแบบเนี้ยน่ารักจังเลยอะฉันเห็นคนมีความรักแล้ว ฉันรู้สึกยินดีกับพวกเขาด้วยจริงๆ เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ส่วนเมืองไทยเรา ฉันเคยมาเที่ยวแล้ว3ครั้ง เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ประทับใจไม่รู้ลืมเลยแหละ ถึงแม้ว่าฉันจะยังไม่เคยนั่งเรือไปเที่ยวเกาะพีพีก็ตาม อลิสบอกว่า โอ้โห เธอ ฉันไม่รู้จักหรอกนะ ว่าแต่ละคู่นี่เขาเป็นใคร แต่ฉันเห็นแล้วขอบอก ฉันยินดีด้วยจริงๆ ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้คนมีคู่หลายๆคนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในความรักนะ และที่สำคัญรู้ไหมเหมือนกับว่าเมืองไทยเนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่อยู่ในหนึ่งความจดจำที่สุดแสนจะโรแมนติกที่สุดของชาวต่างชาติไปแล้วแหละ เจมี่บอกว่า ว้าว ความรู้สึกแบบนี้ฉันอยากจะมีบ้างจังเลย อยากจะมาเฉลิมฉลองความรักในเมืองไทยบ้างจัง ชอลลี่ค่ะบอกว่า โอ้โห ที่เกาะพีพีใช่ไหมฉันไปมาแล้ว น้ำใสมากๆเลยอะเห็นแบบปลาที่อยู่ข้างล่างเลยนะ เป็นแบบสถานที่ที่สามารถฮีลใจฉันได้อย่างดีเลยแหละดาด้าบอกว่าฉันไปเที่ยวภูเก็ตมา ขอบอกเลยนะ ว่าการที่ได้นั่งเรือไปชมเกาะพีพีเนี่ย ฉันไม่รู้สึกเบื่อเลย ฉันไปนั่งเรือเล่นตั้ง3วันแน่ แล้วก็สำหรับตุลาคมปีนี้ ฉันจะไปเที่ยวอีกครั้ง ฉันรักทะเลเมืองไทยมากๆ สวยมากที่สุดเลยแหละ ถ้าเกิดคิดถึงการพักผ่อนแล้วก็ฉันมาจะคิดถึงเมืองไทยให้เป็นประเทศแรกเลยนะที่ฉันนึกถึงสเตซี่บอกว่า Oh my god Oh my god ฉันเห็นแบบนี้แล้ว ว้าว ความรักคือสิ่งที่สวยงามนะ โดยเฉพาะการได้มาเฉลิมฉลองในบรรยากาศแบบนี้ คือสุดยอดจริงๆ ไทก้าบอกว่าฉันน่ะเดินทางจากนิวซีแลนด์เพื่อมาที่เกาะพีพีเมืองไทยเลยนะ เพื่อที่จะมาล่องเรือเนี่ยแหละ แล้วก็เราได้ทำแบบนี้ด้วย เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะ ฉันชอบมากๆเลยบรรยากาศแบบนี้ อยากจะไปฉลองกับแฟนของฉันอีกครั้งหนึ่งจังเลย โจวี่บอกว่าฉันเคยไปมาแล้วแหละ ล่องเรือที่เกาะพีพีขอบอกเลยว่าบรรยากาศนั้นโรแมนติกมากๆ วิวสวย ฉันประทับใจมากๆเลยนะ ที่ได้ไปเที่ยวที่เกาะพีพี ขอบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ทะเลเท่านั้นนะ ฉันชอบอาหารไทยอร่อยแล้วก็รสชาติดีมาก ขอบอกเลยนะ ในช่วงที่บรรยากาศดีๆเนี่ยเที่ยวทะเลไทย ฉันมีความสุขมากที่สุดเลยแนนซี่มาบอกค่ะบอกว่าฉันอยากจะไป ล่องเรือแบบนั้นจังเลยอยากจะมีบรรยากาศที่โรแมนติกว่าแต่ว่าอยากจะรู้จริงๆว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปให้คะเรเตอร์บอกนะบอกว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแบบนี้จะมีผู้ช่วยที่อยู่บนเรือคอยถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปให้ โดยราคาแบบนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาท เป็นแบบเรือใหญ่แล้วก็นั่งสบาย เหมาะสำหรับผู้โดยสารจำนวน 1-4 ท่านได้เลยค่ะเบลล่าบอกว่าโอ้ยฉันเพิ่งจะเข้าใจคำว่าทะเลหวานสวีทแบบนี้นี่เอง อยากจะไปบ้างเห็นแล้วแอบอิจฉานิดนึง <laughs> มาเวอร์ซี่บอกว่าฉันอยากจะ book จังเลยอะช่วยแนะนำฉันทีได้ไหมว่าจะต้องไปติดต่อที่ไหนอแมนด้าบอกว่าแหมเธอไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักกันแล้วไปล่องเรือก็ได้นะ ฉันน่ะมาจากฮ่องกง ฉันเคยพาเพื่อนของฉันไปล่องเรือด้วยแหละ แล้วก็อุ้ยขอบอกนะว่าได้ดื่มน้ำมะพร้าวท่ามกลางการล่องเรือที่เกาะพีพีเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกแบบว่ามีความสุขมากๆเลยอะทะเลที่นั่นสวยงามน่าประทับใจจริงๆ โทนี่บอกว่าฉันชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย ฉันแบบว่าเห็นต่างชาติเขาร้องไห้เวลาเขาขอแต่งงานกัน ฉันน่ะแทบจะร้องไห้ตามเลยนะ ดูแล้วน่ารักมากๆเลยอะส่วนพอลลี่ค่ะบอกว่านี่เธอเขาไม่ได้ล่องเรือกันมาแบบว่าเพื่อจะเที่ยวหรือว่าแบบมาฉลองความรักสำหรับคู่รักเท่านั้นนะ เขายังมีการแบบว่าแลกเบอร์โทรศัพท์มือถือข้ามเรือกันด้วยนะเธอ นี่แหละเขาเรียกว่าเที่ยวเมืองไทยยังไงให้ได้แฟน โอ้เห็นคลิปนี้แล้วเรียกว่ามีกำลังใจขึ้นมาเลย โอเคฉันต้องไปฟิตหุ่นก่อน แล้วก็จะไปทำตามแบบนี้บ้าง ดูสิ ขนาดแบบว่าไม่ได้ผอมเพรียวมาก ก็ยังมีหนุ่มมาขอเบอร์ข้ามเรือเลยนะเธอ ฉันจะทำแบบนั้นบ้าง คอยดูเถอะ